สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องpangya Channel นะคะ พูดสองรอบเพื่ออะไรไม่รู้ <coughs> วันนี้นะคะเราก็จะมาสร้างเมือง Minecraft เมืองฉบับ Minecraft นะคะ คือแบบ เพื่อไม่ให้ทุกคน <coughs> ขัดข้องใจว่าเราใช้เกมอะไร เราใช้เกมอะไรเล่น เราใช้ Minecraft อะไรหรอ เราพูดยังไงดี ก็คือเกม Minecraft แบบเนี้ยที่เราเล่นนะคะ ก็คืออันนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เราจะขึ้นอยู่ที่มุมซ้ายตรงนี้นะคะ โอเค ถ้าใครอยากรู้ ก็ไปโหลดได้ ถ้าใครอยากเล่นก็ไปโหลดได้นะคะ ใน Play Store นะคะ ส่วนอย่างอื่นเราก็ไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่านะ โอเค ใน Play Store มีแน่นอนนะคะ มันชื่อว่า Minecraft ไม่ต้องเขียน Minecraft ก็ได้เขียนว่า Mini Block นะคะ แค่นี้ Mini Block แค่นี้นะคะ มันก็ ขึ้นให้แล้ว โอเค หรือไม่ก็พิมพ์ภาษาไทย พิมพ์ภาษาไทยว่า Minecraft สร้างบ้านนะคะ โอเค นี้นะคะ เป็นเมืองที่เราสร้าง แต่ว่าเรายังไม่สร้างมากมายนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งทำไปเมื่อวันนี้นะคะ อันนี้เป็นโรงแรมแบบ ไม่หรู โรงแรมแบบไม่หรูก็ดูแบบโอเคแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านใน ด้านหน้านะคะ นี่ตรงทางแถวเนี้ย
ทั้ง4บล็อกนี้นะคะ4บล็อก5บล็อกเนี้ยเราจะทำเป็นทางเดิน เราทำเป็นทางเดินนะคะ ส่วนด้านข้างก็จะมีแบบโรงแรม มีร้านอาหารไปนะ แล้วก็แบบทำทางแยกออกไปด้วยนะ มันจะได้ดูแบบเหมือนเป็นเมืองใหญ่ โอเค โอเค เดี๋ยวเรามารีวิว อันนี้เป็นทางเข้าเมืองนะคะ แล้วก็มีบ่อปลา2บ่อ อันนี้จริงๆเราทำเป็นไอ้นี่นะ ทำเป็นหลังคาให้ปลาอยู่ แต่ว่าไม่เอาดีกว่า นี่ มีปลากระเบนนะคะ แล้วก็ปลาอะไรปลาช่อนเหรอ ไม่รู้ ปลากระเบน4ตัว มีปลากระเบนทองกับปลากระเบนแบบ ปลากระเบนน้ำตาลเปล่า แล้วก็
<coughs> เข้าไปดูในโรงแรมกันเลย อันนี้ <coughs> จะเป็นเคาน์เตอร์นะคะ เดินเข้ามาจะเป็นเคาน์เตอร์ เป็นเคาน์เตอร์เลยนี่ โอเค แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ ที่เราแบ่งโซนอย่างนี้ไม่ใช่อะไรนะ คือ เพราะตรงนี้นะคะ ตรงพื้น <coughs> ทำไมเสียงเราเป็นไร ตรงพื้นสีชมพูเนี่ย เราทำเป็น เราจินตนาการนะคะ ว่ามันเป็น พรมกันลื่นแล้วกัน เพราะว่าถ้าพื้นตรงนี้มันจะลื่น
เพราะฉะนั้นเราจะไม่ให้ลูกค้าที่เล่นน้ำนะคะ ขึ้นมาแล้วเดินเข้าโรงแรม เพราะฉะนั้นเราจะให้ลูกค้าที่เล่นน้ำเสร็จแล้วเนี่ย เดินมาทางนี้
เปลี่ยนชุดนะคะ มีห้องแต่งตัว สมมุติว่ามันใหญ่แล้วกัน มันก็ใหญ่นะเนี่ย 2 บล็อกเลย นะคะ เนี่ยห้องแต่งตัว อันนี้เป็นห้องแต่งตัวผู้ชายนะคะ นี่เป็นห้องแต่งตัวผู้หญิง
คือจริงๆจะทำ2ห้องเลยแหละ แต่ว่ามันไม่พอ เดี๋ยวมันไปบังวิวสระว่ายน้ำทุกคนอยากให้บังเหรอ เพราะมันสวยไงทุกคน เราก็เลยทำเป็น ห้องแต่งตัวแบบ
ฝั่งผู้ชายผู้หญิง และตรงนี้จะเป็นกระจกเงานะ สมมุตินะคะ จินตนาการเอาว่ามันเป็นกระจกเงา โอเค โอเค เดี๋ยวเราไปดูลิฟต์กันเลยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นลิฟต์
ไปปูที่นอน ไปปู
นี่นะคะก็จะเป็นน้ำเพื่อให้มันขึ้น
ที่นอน ไปปูที่นอนเร็วแป๊บเดียวค่อยมาเล่น
เชียว แป๊บนึงรีวิวโรงแรมก่อน
กี่แป๊บ
2
1
นี่นะคะ
2ไป
10 วิ
แม่บ่ต้องปูให้มัน
มีสี่ทาง
บ่ปูมันก็แย่งเธอนอนอยู่หั่นล่ะ
ไปให้มันปูเองว่าต้อง
มีสี่ทาง โอเค เดี๋ยวเรา ด้านบนเป็นห้องพักนะคะ ธรรมดาเพราะว่าเราไม่ได้ใส่แบบเฟอร์นิเจอร์เข้าไปนะ คือเมื่อกี้พี่แกล้งนะคะ ก็เลยไม่ได้รีวิว โอเค เดี๋ยวเราไปรีวิวให้ดูอีกรอบนึงเพื่อจะได้แบบ เป็นการ โอเคขึ้นไป นี่นะคะ ที่เราทำเป็นน้ำก็เพราะว่าถ้าเราปรับเป็นโหมดไม่บินเนี่ย มันจะขึ้นเองค่ะ เห็นไหมเราไม่ได้แตะอะไรเลยนะ ทำไมมันติดล่ะ เราขึ้นมาไม่สุด เนี่ยเราไม่ได้แตะอะไรมันขึ้นเองเลยนะคะ โอเค เรา นี่เราก็จะขึ้นมาจนสุดเลย แล้วมันจะเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็เดินออกเองเลยค่ะ เหมือนลิฟต์อะค่ะ นี่นะคะ ของหนู นี่ ก็จะเป็นห้องพักแบบไม่มีอะไรเลยนะคะ เพราะว่าแบบทำเป็นเหมือนห้องพักก็พอแล้ว มี4ห้องนะคะ โอเคลงไปด้านล่าง ต่อมานะคะ เราจะทำเป็นแบบซุ้มเหมือนซุ้มขายของอะทุกคน เอาไม้มานะคะ ทุกคนเอ้ยไอ้วัวพวกนี้นี่ นี่นะคะ วิธีการหลีกเลี่ยงวัวที่แบบไม่ต้องฆ่ามันก็คือบินขึ้นสูงๆแล้วมันก็จะหายไปแล้วมันก็จะจำเราไม่ได้ค่ะ แล้วเราก็ลงมาแล้วมันก็จะไม่ทำอะไรเราแล้วค่ะ เนี่ย แล้วก็วางฟักทอง มันอาจจะวางได้นะ เห็นไหม มันวางไม่ได้ เพราะฉะนั้น เราต้องทำ อ้าว หีบสมบัติ
มาแล้ว
กล่องใส่ของ มันจะเหมือนกันทุกอันนะคะ นี่และตรงนี้ก็เป็นที่ขาย
ได้ยินเสียงอันฝนส่ำนั้นก็อันย่างอันหางตก
มันจะเหมือนกันทุกอันเลยนะ เนี่ยน่ารักเนาะ ดูดิ แต่ถ้ามันมีป้ายไฟมันจะแบบดูดีมากอะ เราใส่เป็นป้ายนี้แทนละกัน ไม่เอา เราเขียนเป็นป้ายเดียวก็พอ นี่นะคะฟู้ด ก็คืออาหารนั่นเอง มันไม่ใช่อาหารและนี่มันขายพวกดอกไม้แทน แล้วก็ขายแค่อาหารก็คือฟักทองนะคะ โอเค อย่างต่อไปเราจะสร้างอะไรดี ทุกคนเราว่าเราจะสร้างอันนี้นะคะ โรงเรียนค่ะ มีอันนี้ จากตอนแรกที่มันเป็นโรงแรมใช่ไหม เราเปลี่ยนเป็นหอพักละกัน เป็นแบบห้องเช่านะ เนี่ยก็จะมีแบบเหมือนธรรมดาเลย ที่แต่งตัว แต่ก็มีคนเฝ้า เพราะว่ามันต้องอยู่ถาวรค่ะ เพราะมันเป็นเมืองใช่ไหม เมืองมันก็มีโรงแรมไหมวะ โอเค เราสร้างโรงเรียนนะคะ เริ่มแรกก็ต้องมี รั้ว เอาเป็นรั้วแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นรั้วเหล็กนี่คือแบบ นั่งอยู่ไม่ได้
เย็นสบาย
<laughs> จะใช้เป็นบล็อกอันนี้นะคะในการทำบันไดแบบเหมือนหน้าเสาธงอะค่ะ จะสร้างเสาธงเคารพธงชาติโดยใช้อันนี้เลย นี่ ทำแค่นี้ก็พอคือมันก็น่ารักแล้วนะ
เนี่ยเหมือนเป็นที่เชิญธงอะทุกคน น่ารักมากๆเลยอ้าวแล้วมันไปทำอะไรแสดงว่ามีหญ้าใช่ไหมอยู่ด้านในเออ เฮ้ยน่ารักอะ เทได้ด้วยเนี่ยเอาไปสีเทาดีกว่า
และก็อาคารเรียนนะคะ เอาเป็นสีอะไรดี สีเดิมไหม สีนี้ดีนะคะ เพราะมันสีเหมือนอาคารเรียนเราอะทุกคน เราเอาเป็นแบบมีลิฟต์นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราเอาแบบไม่มีลิฟต์เราจะสร้างห้องธุรการไม่พอนะ โอเค ห้องธุรการก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ โอเค สร้างลิฟต์ก่อนดีกว่า ด้านล่างตรงนี้ต้องเว้นไว้นะ ไม่งั้นน้ำมันจะท่วมค่ะ อย่าลืมเนี่ยเว้นไว้อย่างนี้นะคะ ก็คือแบบมันเดินลงอ่ะปึ๊บไม่งั้นน้ำมันจะท่วมไหลออกมาเลยนะคะ เราเคยทำลิฟต์ครั้งแรกนะคะ น้ำมันไหลออกมาเลยค่ะ นี่ ห้องธุรการก็ อยู่ตรงไหนดี อยู่ตรงนี้ ออกมาเลยค่ะ นี่ได้แล้วนะคะ ห้องธุรการนะ โอเค นี่เสร็จแล้ว แค่นี้ค่ะ โอเคค่ะ เราสร้างไว้แค่นี้ก่อนละกันนะคะ เดี๋ยวไปต่อ EP หน้านะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย